มาออกแล้ว ขณะนี้คุณยุทธนาเป็นตัวนำ ที่โค้งป้ายเก้าคุณยุทธนาเป็นตัวนำ หนุ่มแสนคมตัวที่สอง ลักกี้ซิลเวอร์ตัวที่สามทนายเทพตัวที่สี่ ต่อมาเป็นยอมทำใจ และวันเพิ่มทรัพย์ ที่ป้ายแปด คุณยุทธนาเป็นตัวนำหนุ่มแสนคมตัวที่สองลักกี้ซิลเวอร์ตัวที่สาม ทนายเทพตัวที่สี่ คิงฟอร์ดตัวที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดคุณยุทธนาเป็นตัวนำติดตามหนุ่มแสนคม ต่อไปเป็นทนายเทพ และยอมทำใจ ที่โค้งป้ายหกออกทางตรงคุณยุทธนาเป็นตัวนำ ติดตามหนุ่มแสนคม ใครที่หนุ่มแสนคมเป็นตัวนำ หรือหนุ่มแสนคมเป็นตัวนำติดตามคุณยุทธนา หรือหนุ่มแสนคมเป็นตัวนำยุทธนาตัวที่สองยอมทำใจตัวที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้คุณยุทธนาเป็นตัวนำ ที่โค้งป้ายเก้าคุณยุทธนาเป็นตัวนำ หนุ่มแสนคมตัวที่สอง ลักกี้ซิลเวอร์ตัวที่สามทนายเทพตัวที่สี่ ต่อมาเป็นยอมทำใจ และวันเพิ่มทรัพย์ ที่ป้ายแปด คุณยุทธนาเป็นตัวนำหนุ่มแสนคมตัวที่สองลักกี้ซิลเวอร์ตัวที่สาม ทนายเทพตัวที่สี่ คิงฟอร์ดตัวที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดคุณยุทธนาเป็นตัวนำติดตามหนุ่มแสนคม ต่อไปเป็นทนายเทพ และยอมทำใจ ที่โค้งป้ายหกออกทางตรงคุณยุทธนาเป็นตัวนำ ติดตามหนุ่มแสนคม ใครที่หนุ่มแสนคมเป็นตัวนำ หรือหนุ่มแสนคมเป็นตัวนำติดตามคุณยุทธนา หรือหนุ่มแสนคมเป็นตัวนำยุทธนาตัวที่สองยอมทำใจตัวที่สาม